ขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกทีนะคะ สวัสดีซูสเดยแมวบองโปรสุขุสุคนค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทซกนะคะ เทยเซาะกราวนะคะ เทยเซาะกราวโกอินเตอร์อยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้หัวเรื่องของเราก็คือ อยากจะขอบคุณรัฐบาลที่แสนดีนะคะสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ฟรีนะคะ เป็นรัฐบาลที่ดีมาก ระบบการจัดการที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็การที่จะไปฉีดวัคซีนก็ ง่ายมากเลยค่ะ ง่ายไปง่ายรวดเร็วแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัย เพราะว่ามีระบบการจัดการที่เว้นการระยะห่าง แล้วก็การลงทะเบียนอะไรต่างๆ ก็คือรวดเร็วแล้วก็ง่ายดีนะคะ คนไปฉีดก็ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณรัฐบาลเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่พูดถึงมาณขณะนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สามารถถือพาสปอร์ตแล้วก็ไปยังจุดฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ แค่ เดินเข้าไป เรามีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนเอาพาสปอร์ตเราไป แล้วก็ แจ้งให้แก่บุคลากรณจุดฉีดวัคซีนนะคะ เขาก็จะให้เราเข้าไป ลงทะเบียนค่ะ ไปลงทะเบียนเขาก็จะถามว่าเขาก็จะมีใบให้ติ๊กก่อนว่าเราเคยมีป่วยไหมไอไหมเคยสัมผัสผู้ติดเชื้ออะไรบ้างไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ติ๊กติ๊กไม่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 เสร็จแล้ว เขาก็ถามชื่อนามสกุลเราอะไรอย่างเงี้ยเพลินในพาสปอร์ตเรา สวัสดีแหม่มมาริสานะคะ Wanna be there right now มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ ด่วนๆ ก็คือพาสปอร์ตเราเป็นมิสเตอร์เขาก็จะถามว่าอันนี้เป็นชื่อเหรอ ชื่อเธอคือ MR MR จุดแล้วก็ตามด้วยอันนี้คือชื่อทั้งหมดหรือว่าเพศของเธอคือ MR เขาก็ไม่กล้าถามอ่ะเนาะแต่เราก็บอกฉันเป็น transgender อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจเราเป็นสาวสองอะไรเงี้ยเขาก็อ๋อโอเค งั้นเขาจะใส่แค่ชื่อนะเขาจะไม่ใส่คำว่ามิสเตอร์ให้อะไรประมาณนี้ เขาก็ให้เกียรติดีพอลงข้อมูลเสร็จเราเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะช้ากว่าคนที่เขา อยู่ที่นี่นิดนึง เพราะว่าเราต้องถามข้อมูลเยอะนิดนึงเราไม่มีบัตรเราไม่มีเลข นู่นนี่นั่นอะไรของที่นี่อะเนาะก็ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็ไปนั่งเก้าอี้รอที่จะเข้าห้องฉีดวัคซีนเลย แต่จุดที่เราไปฉีดคือเมืองนี้เป็นเมืองเล็กก็จะไม่มีวัคซีนให้เลือกก็จะมียี่ห้อเดียวก็คือไฟเซอร์ส่วนใครที่ต้องการจอห์นสันหรือว่าโมเดอร์นาอาจจะต้องเช็คศูนย์ฉีดอีกทีว่าวัคซีนตัวที่เราต้องการอยู่ศูนย์ฉีดไหนเราสามารถไปฉีดได้ทุกที่เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็น ที่ที่เราอยู่เราพักที่ไหนเราสะดวกที่ไหนเราต้องการวัคซีนอะไรเราก็หาข้อมูลแล้วก็เลือกก่อนที่จะไปฉีดได้เลยว่าวัคซีนตัวนี้มีอยู่ณศูนย์ไหนประมาณนั้น <coughs> แล้วก็ พอไปนั่งปุ๊บแล้วก็รอตามคิวเนาะคิวคนเยอะมากแต่คือฉีดแบบรวดเร็วมากก็คือไม่มีการมาออกันหลายๆคนคนพาไปฉีดก็พาเราไปฉีดได้นะพอเราเข้าไปปุ๊บ ไปนั่งรอประมาณ2คิวแค่นั้นแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็มีประมาณ8ห้องมั้ง8ห้องให้ฉีดเข้าไปเขาก็ปิดม่านเราก็ถึงคิวเราแล้วเขาก็มาเรียกเราเราก็เข้าไปเขาก็ถามชื่อเราวันเกิดเรา แล้วเราบอกว่าเราถนัดซ้ายนะฉีดข้างขวาได้ไหม เขาก็บอกว่าได้เขาก็หันเก้าอี้มาให้ฉีดให้เราก็ เขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยเพราะว่าศูนย์ฉีดนี้มีวัคซีนยี่ห้อเดียวก็คือเขาก็ฉีดให้เลยเขาก็เตรียมไว้แล้วปุ๊บตอนฉีดก็ รู้อยู่นะว่าเข็มแทงเข้าไปแต่ไม่เจ็บแปลกมากเพราะปกติจะเจ็บตอนฉีดเข้าไปก็รู้สึก อึดๆนิดหน่อยไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรฉีดเสร็จก็ปิดพลาสเตอร์แล้วก็ ออกมาก็ที่นั่งก็อยู่ใกล้ๆกันเป็นช่องช่องช่องแล้วมีพลาสติกกั้น เขาก็มาแนะนำมาแล้วว่าช่วง15นาทีนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเธอก็สังเกตอาการตัวเองแล้วถ้ามีอะไรก็บอกฉันนู่นนี่นั่นถ้าไม่มีอะไรก็สามารถกลับบ้านได้เลยเราก็นั่งนั่งนั่งเล่นโทรศัพท์ไปก็ไม่เห็นมีอะไรเผอิญไปปั่นจักรยานมาประมาณ30กิโลคนที่นี่ชอบปั่นจักรยานมากเราก็เลยไปปั่นจักรยานชมเมืองประมาณ30โลมาแล้วเราเหนื่อยเราปวดขาเราปวดแขนอยู่แล้วเราก็โอ๊ย แต่วัคซีนก็ไม่ได้ทำไมนะเพราะหลังจากนั้นเราก็ หลังจาก15นาทีเราก็ออกได้เลยจบกระบวนการฉีดวัคซีนแค่นี้ง่ายๆ พอฉีดวัคซีนเสร็จเราก็ ไปทานข้าวเย็นเสร็จอุ้ยตอนเวลาฉีดคือเวลา 6 โมงกว่านะครับประมาณ 6 โมงครึ่งเพราะวันที่เราเลือกไปตอนค่ำนะคะเพราะตอนเช้าเราไปปั่นจักรยานมาชมเมืองมาแล้วก็ไป ฉีดเสร็จแล้วก็ไปดินเนอร์เสร็จก็ดื่มไวน์ต่อเพราะว่าถามชาวต่างชาติที่นี่แล้วเขาบอกว่าฉีดวัคซีนเสร็จก็ดื่มแอลกอฮอล์ได้ปกติไม่เห็นเป็นอะไรเลยอันนี้เราไม่รู้ว่าข้อมูลแน่นอนไหมคือเราถามมาจากคนที่นี่ไม่รู้ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าแต่เราก็ไปดื่มไวน์มาแก้วนึงแล้วก็ตามด้วยดินเนอร์ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะกระบวนการก็คือง่ายมากแล้วเขาก็จะมีใบให้เราเป็นใบแบบ เป็นใบประมาณนี้ เป็นกระดาษ ให้ประมาณนี้แล้วก็จะมีอีเมลส่งมาให้เราวันนัดวันฉีดวัคซีนวันต่อไปอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็ไปฉีดวัคซีน รอประมาณเดือนนึงเพื่อไปฉีดเข็ม2ประมาณนั้นแต่ถ้าใครเลือกจอห์นสันจอห์นสันก็คือฉีดเข็มเดียวคือจบไม่ต้องไปฉีดอีกแต่ของเราก็คือเอาง่ายๆเนาะสะดวกสะดวกอยู่ตรงนี้ จริงๆอันไหนก็ได้หรอก ขอให้แบบว่าสิทธิ์มีแบบป้องกันเนาะสำหรับที่นี่แต่สำหรับบ้านเราก็นิดนึงเนาะเป็นวัคซีน นั่นแหละเราก็ไม่เอ่ยถึงแล้วกันแต่เราอยากจะชมเชยระบบการจัดการที่นี่ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอ่ะเรายังไม่ได้จ่ายภาษีของที่นี่เลยเรายังสามารถฉีดได้ เพื่อแต่เราก็ใช้จ่ายในประเทศนี้ค่อนข้างเยอะเข้าใจไหมเพราะว่า นักท่องเที่ยวมาเขาก็จับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วได้มากกว่าอยู่แล้ววัคซีนราคาไม่กี่บาทเองก็น่าจะจัดการให้แล้วก็การจัดการก็คือดีมากขนาดคนเยอะมากเรายังไม่ต้องไปออกันไม่ต้องไปแย่งกันลงทะเบียนให้วุ่นวายไปถึงลงทะเบียนหน้างานแป๊บเดียวผ่านผ่านผ่านคือระบบการจัดการเขาดีมากอยากจะชมตรงนี้มากก็คือแบบ เราเห็นความแตกต่างเนาะแถวบ้านเราบางทีต้องไปออกันแบบ เป็นพันๆร้อยๆคนเราก็รู้สึกแบบ แหม่มมาริสาบอกว่าซิโนวาค number one พี่แหม่มตามมานะคะ ก็นี่แหละค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศฉีดวัคซีนฟรีนะคะแต่การเดินทางช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะเพราะว่า มีข้อจำกัดค่อนข้างสูงแต่สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่กำลังเดินทางมายุโรปส่วนมากเกือบทุกประเทศเลยนะคะสามารถเข้าไปฉีดวัคซีนฟรีได้เลยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน มีเพื่อนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวฉีดฟรีเหมือนกัน ฝรั่งเศสก็สามารถแต่ฝรั่งเศสน่าจะต้องจอง ก่อนเข้าไปฉีดจองก่อนล่วงหน้าเลือกศูนย์ฉีดอะไรประมาณนี้ แต่บางประเทศก็ walk in เข้าไปเลยอย่างเช่นที่เนเธอร์แลนด์ที่แบมอยู่ตอนนี้ก็คือเนเธอร์แลนด์ก็คือสามารถเข้าไปฉีดได้เลยคือสะดวกสบายมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนยังไงก็อย่าลืมติดตามทสกเทยเซาะกราวนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมีคำถามอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะว่าแบมก็อยู่ที่นี่นะคะไม่ได้รู้อะไรมากเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเป็น คนไทยคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้มาที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็ สามารถที่จะพาไปชมได้อะไรได้ประมาณนั้นนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะหรือว่าใครที่เดินทางไปประเทศไหนแล้วได้ฉีดวัคซีนดีๆฟรีนะคะมาเม้นบอกกันได้มาบอกมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังได้นะคะสำหรับวันนี้ทสก.ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ข้อความจากแหม่มมาริสาตบท้ายนะคะ ไม่ได้เลยถามแล้ว สวีเดนกรณีเร่งด่วนเท่านั้น ถึงจะไปได้ กรณีเร่งด่วนใช่ค่ะกฎตอนนี้น่าจะเป็นเฉพาะผู้ที่ มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางนะคะสำหรับสวีเดนน่าจะเป็นแบบ แฟน long distance relationship หรือว่าแม่ลูกหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะพี่แหม่มหนูคิดว่านะ แต่ สามารถไปขอวีซ่าสวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะเขาเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ออสเตรียสามารถ นักท่องเที่ยวสามารถขอวีซ่าเพื่อเดินทางไปได้เหมือนกันสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเหมือนกันแต่สำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีน กรณียกเว้นของแต่ละประเทศส่วนมากตอนนี้จะเป็นเฉพาะคนที่มีคนรักหรือ มีความจำเป็นที่จะต้องไปเยี่ยมพ่อแม่อะไรประมาณนั้นค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามให้กำลังใจเสมอมาขอบคุณมากค่ะแหม่มมาริสาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ